นโยบาย
ก็นี้เป็นนโยบายนะครับของจังหวัดจันทบุรีที่จะ มีการฉีดวัคซีนให้กับเชื่อมโยงกับชายแดนโดยเฉพาะนะครับ ซึ่งอันนี้มันน่าจะมีทั้ง ด่านนี้และอีกหลายด่านรวมทั้งจังหวัดสระแก้วด้วย ก็จะเป็นเรื่องของเป็น พื้นที่พิเศษนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของพื้นที่ชายแดนพื้นที่เกาะซึ่งศบคได้มีการพิจารณาไปแล้วเหลือเพียงว่าจะมีการจัดวัคซีนให้มา top up หรือไม่นะครับ แต่ว่าขณะนี้เนี่ยทางจังหวัดได้จัดให้ความสำคัญในเรื่องของการ ให้พื้นที่นี้เป็นพื้นที่สำคัญเพื่อที่ได้มีการเดินทางไปมาหาสู่กันในเรื่องของการค้าชายแดนได้ด้วย ตรงนี้ก็จะถูกผลักดันให้มีวัคซีนที่เป็นพิเศษเฉพาะพื้นที่ชายแดนและรวมทั้งพื้นที่เกาะได้ด้วยนะครับ ก็ ทางจันทบุรีก็เห็นความสำคัญก็ดำเนินการนะครับตามนโยบายที่สั่งการมานอกเหนือจาก การฉีดวัคซีนในกลุ่มเสี่ยง2กลุ่มคือกลุ่มผู้สูงอายุ แล้วก็7โรคเสี่ยง ครับอันนี้ก็เป็นการขับเคลื่อน ทั้งการควบคุมโรคไปด้วย แล้วก็ขับเคลื่อนเศรษฐกิจไปด้วยครับ
อยากจะสอบถามว่าด่านหน้านี้จะมีการฉีดวัคซีนเข็มที่3ไหมคะ
เราอย่าเพิ่งพูดถึงวัคซีนเข็มที่3นะครับ เพราะว่า เราจะต้องฉีดให้เข็ม1ให้ทั่วถึงให้มากที่สุดก่อนนะครับภูมิคุ้มกันหมู่เนี่ยจะเกิดจากการที่เราฉีดวัคซีนให้ได้มากที่สุด 70% แล้วก็ขึ้นอยู่กับประสิทธิภาพของวัคซีนด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจึงจำเป็นต้องฉีดวัคซีนให้มากที่สุดก่อน และภายใต้สถานการณ์ที่วัคซีนมีจำกัดเนี่ยการเข้าถึงวัคซีนให้เร็วที่สุดเป็นเรื่องที่ป้องกัน การเจ็บหนักและเสียชีวิตได้ เพราะฉะนั้นในสองส่วนนี้ต้องเดินคู่กันไปนะครับ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ เราสามารถหาวัคซีนได้มีจำนวนเพียงพอ และเราสามารถหาวัคซีนทางเลือกได้นะครับ วันนี้วัคซีนทางเลือกที่ไม่ได้มาเร็วไม่ได้เป็นเงื่อนไขของเรานะครับ แต่ว่าทางบริษัทวัคซีนได้ส่ง วัคซีนให้เราไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามีความต้องการวัคซีนทางเลือกทุกตัวที่จะเข้ามาช่วยประเทศ แต่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับเรานะครับ เราขอให้เขาส่งให้เราเร็วๆแต่ว่าอันนี้ขึ้นอยู่กับบริษัทเขาจะส่งให้เราได้เร็วที่สุดเมื่อไหร่ นี่ครับผมก็ต้องไปติดตามครับเพราะว่าศบคมีมติไปแล้วว่าพื้นที่ชายแดนและพื้นที่เกาะเป็นพื้นที่พิเศษที่ต้อง top up ให้ ขณะนี้การจัดสรรวัคซีนของศบคมีเกณฑ์ประชากรในจังหวัดพื้นที่ระบาดและแนว นโยบายเศรษฐกิจนโยบายของรัฐบาลนะครับหนึ่งในนโยบายเรื่องนี้ก็คือพื้นที่พิเศษก็คือพื้นที่ เศรษฐกิจพื้นที่ท่องเที่ยวและพื้นที่ชายแดน อันนี้ก็ต้องได้รับวัคซีนที่ top up มาจาก ทั้งประเทศเนี่ย เร็วที่สุดถ้าเราคุมได้ดีคุมโรคได้ดีฉีดวัคซีนได้เยอะ มันจะเสร็จภายใน6 เดือนปัจจัยที่เราคุมไม่ได้ดีและฉีดวัคซีนได้ไม่ทั่วถึงเนี่ยมันก็ต้องกินระยะเวลาสู้ต่อไป แต่ขณะเดียวกันเนี่ยในพื้นที่พิเศษบางพื้นที่นะครับเราจะสามารถ จัดการได้เร็วเช่นของจันทบุรีถ้าตัวเลข เราอย่าไปคำนึงถึงตัวเลขที่เป็นผู้ติดเชื้อนะครับคือตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมันก็จะมีขึ้นลงตามปกติแต่เราถ้าคุมคนเสียชีวิตให้ได้คุมอาการรุนแรงได้เนี่ยเราเปิดได้มันก็เดินหน้าได้เหมือนภูเก็ตเมื่อวานมี4คนมี2คน ครับ คนก็ยังกังวลว่ายังมีอยู่ไม่ใช่เป็นศูนย์นะครับผมพยายามบอกว่าตัวเลขที่มีอยู่เป็นตัวเลขที่อาจจะเกิดขึ้นได้มันเป็นสะเก็ดไฟแต่ผมมั่นใจว่าทีมสาธารณสุขในแต่ละจังหวัดเนี่ยไปตะครุบสะเก็ดไฟได้เร็วและจัดการสัมผัสเสี่ยงสูงได้แยกออกมาได้เร็วเพราะฉะนั้นถ้าตะครุบสะเก็ดไฟได้เนี่ยผมว่าจังหวัดนั้นสามารถเดินหน้าเปิดธุรกิจได้